สวัสดีค่ะ พบกับช่องฟินจิ้นติ่งวายแอดจะมาแนะนำซีรีส์ใหม่มาแรงแซงทางโค้ง ของชายที่ทุกคนรอคอยเฉิงอี้กันนะคะ นั่นคือเรื่องลำนำรักเคียงบัลลังก์นำแสดงโดยคู่พระนางสวยหล่องานดี อย่างเฉิงอี้และจางวี่ซีที่ได้ปล่อยออกอากาศให้ได้รับชมทางแอป WeTV แอดไปดูมาแล้วอยากแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูกันค่ะ ในเรื่องเฉิงอี้รับบทเป็นจักรพรรดิหลี่เหวียน จางอี้ซีรับบทเป็นเฉิงลั่วอี้ หรือวี่ปิงเอ๋อซีรีส์เรื่องลำนำรักเคียงบัลลังก์ดัดแปลงมาจากนิยายของนักเขียนจีน นามปากกาเฟยฮัว โดยเริ่มต้นเล่าเรื่องราวตั้งแต่ช่วงปลายราชวงศ์ถัง ในรัชสมัยของจักรพรรดิถังเหวินจง ที่ขันที ชิวซื่อเหลียงกุมอำนาจทั้งหมดในราชสำนัก ทั้งตัวจักรพรรดิถังเหวินจง และขุนนางบางส่วน ต่างพยายามร่วมมือกันวางแผนเพื่อกำจัดชิวซื่อเหลียง แต่ก็ทำไม่สำเร็จ จนตระกูลของเสนาบดีหวังหยาที่อยู่ฝ่ายเดียวกัน ต้องถูกจับไปประหารทั้งตระกูล เหลือรอดแค่หลานสาวฝาแฝดสองคน ซึ่งต่อมาคนน้องได้ทำการเปลี่ยนชื่อแซ่เป็นวี่ปิงเอ๋อ อาศัยอยู่ในสำนักอาภรณ์ม่วง ในขณะที่คนพี่ได้กลายเป็นลูกบุญธรรม ของชิวซื่อเหลียง นามชิวเหยียนจือ กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆ ได้ผ่านมากว่า 7 ปี จักรพรรดิองค์ใหม่ หลี่เหยียนขึ้นครองราชย์และมีปณิธานอยากจะปราบปรามอำนาจอันเหิมเกริมของขันทีชิวซื่อเหลียงเช่นกัน เขาจึงได้ยืมมือสำนักอาภรณ์ม่วง มาต่อต้านอำนาจของชิวซื่อเหลียง โดยในแผนการครั้งนี้ ตัวเขาก็ได้พบกับเฉิงลั่วอี้ นางเอกของเรื่องที่ตอนหลังได้กลายมาเป็นผู้ถือครองกระบี่ของสำนักอาภรณ์ม่วง เป็นทั้งมือขวาและเป็นคนรักของตัวเขาอีกด้วย ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวพีเรียดจีนอิงประวัติศาสตร์ มีกลิ่นอายดราม่า คือแบบตับแอดเริ่มสั่นตั้งแต่ EP แรกเลย มีความตลกบ้าง มีศึกแย่งชิงในราชสำนัก นักแสดงก็เล่นดี แสดงดี สื่ออารมณ์ทางสายตาได้ดีมาก เฉิงอี้เล่นคือดี มีกลิ่นอายจักรพรรดิ ความหยิ่งทะนง ก็อยากให้ทุกคนได้ดูได้ไปลุ้นกัน ว่าพี่น้องฝาแฝดจะเป็นอย่างไร พระนางจะรักกันตอนไหน จะเคลียร์ปมดราม่าได้ไหม ก็ต้องไปติดตามกันได้ที่แอป WeTV เลยค่ะ